เกมแมนยูแพ้แมนซิตี้ไป สามศูนย์ เห็นเลยว่าโกแมนยูธรรมดาธรรมดาคนหนึงกับโกแมนซิตี้ระดับโลกเอ่อระดับโลกน่าจะอีกคนหนึ่ง
Oh na na na, oh na na na.
ออกจากผีได้ดีทุกคนจริงว่ะ แล้วไงวะ ดี ใครบอกว่าดีซื้อไปเลย เอาไป นี่อังเดรโอนาน่าโกระดับโลกของจริง ย้ายลีกย้ายประเทศปรับตัวไม่กี่วัน เป็น Man of the Match ในเกมเปิดตัวเลย กับสถิติเซฟไปทั้งหมด แปด ครั้ง และเป็นการพุ่งเซฟลูกยาก สี่ ครั้ง ป้องกันโอกาสที่น่าจะเสียประตูอีก หนึ่งจุดหกสาม ประตูและรางวัล Man of the Match พวกทีมเสียๆจากตุรกีหรือซาอุ รีบจองตัวกันเลยนะ หมดสัญญายืมตัว หนึ่ง ปีแล้วเดี๋ยวจะจองไม่ทันเอา ส่วนพี่ๆที่บอกว่าเป็นไงล่ะโอนาน่าเซฟโชว์แมนยูใครที่พูดแบบนั้น รีบดึงเข้ามาเซฟโชว์แมนยูที่อังกฤษสักทีนึงเถอะ ดีและอยู่ตุรกีอ่ะเจอกริมบี้ดิวิชั่นสี่ยังไม่รอดเลย เปิดเสาแรก ชกวืด อืม ดึงไปสิ ส่วนโกปัจจุบันของแมนยูก็ตามนั้นเลยครับ ตำนานโกของแมนยูอย่างปีเตอร์ชไมเคิลให้สัมภาษณ์บอกว่านี่คือสถานการณ์ในฝันของผมเลย ถ้าเป็นผมผมจะออกไปตำแหน่งนั้นเหมือนกัน แต่ผมจะไม่ทิ้งตัวแบบบายินดีเพื่อเปิดช่อง แต่ผมจะยืนปักหลักและทำตัวให้ใหญ่เหมือนดอนนารุมม่านั่นแหละฮะ จังหวะคล้ายๆกันเราเสียเขาเซฟ ส่วนจังหวะสำคัญของแมนยูดอนนารุม่าโคตรเซฟระดับโลกของจริงนะ ขอให้เซนเนอร์ลัมเมนส์ได้ครึ่งหนึ่งของดอนนารุม่าก็ยังดีนะ